เอาครับบัดนี้มื้อนี้มาจับแมงอีนูนครับเอา
ไอ้นี่บ่ถ่ายถึงต้นต้นเบิ่ง
บ่ถึง
บ่เห็นบ่
เออบ่เห็นวะ
ส่องไฟบ่เห็นดิน้องเนี่ย
บ่บ่เห็นชัดเลย ตอนบินลงมาเลย ครับมาลุ้นไปด้วยกันมีหลายเลยบ่หลาย
เฮ้กรอบเด้อ
อีนูนน้อยครับอีนูนน้อยมันกระแพงเพชรครับ นูนแดง ครับสั้นแล้ว เป็นสั้นแล้วครับ โอ้โห ครับ อีนูน
ไอ้เด็กตุ้มขา
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวสั้นอีกสั้นอีก
ขา
จะไปเหยียบด้วยครับนี่ครับแบงค์อีนูน อีนูนน้อย อีนูนน้อยมันกระแพงเพชรครับชินเอาแล้วท่านอีกโอ้ผุนครับผุนผุน วันผุนแตกหังผุนผุนผุนครับ ตอนนี้ครับเต็มเลยผุนผุนผุน ได้ผึ่งลุกแล้วครับลุกไปเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเหยียบเออนั่งกดเอาเลย ขอบสองมือพุ่นอ่ะมือหน้าไฟพุ่นอ่ะ
เอาขวดสองมือเลยขวดปึ๊บปึ๊บเลย
เออนั่นไหนเบิ้งนั่นแหละ
เอาไฟใส่หัวก็ได้
เออเอา
เอาไฟใส่หัวก็ได้เท่ไฟใส่หัวก็ได้
อันนี้ ว่ามันไม่ไม่มิมครับพุ่น เดี๋ยวเฝ้ากดเฝ้ากดครับ
ไม่ต้องเอา
อืมไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่พุ่นว่ามันมิมครับพุ่นกองอีเล่อยู่พุ่นพุ่น เอากดดีกดดีลูก โอ้ พอกันละพอกัน มันก็ลงมานี่ละมันก็ลงมานี่เบิดละพุ่น สั่น อันนี้อยู่ต้นไหนยังล่ะต้นโพ
ต้นต้นโพ
ต้นโพบ่อันนี้ว่าเป็นผักกาดเดาครับอันนี้ แต่กับขมมันก็มากินมาโอ้พี่กองเอเล่เด้ออันนี้อันนี้กองเอเล่เด้อ กำเดียวแล้วครับพุ่น อินูนอินูนแดง
ไอ้เท่
นูนหน่อยกับแพงเพชรครับ เออเอาไปกันมา อู้ครับ
เท่ปั๊มมัน
พุ่นพุ่นพุ่น อ่าค่อยๆลุกครับค่อยๆลุกอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าลุก
ไม่อยากอยาก
อืม เอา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 
วางวางไว้เนี่ยเอาไว้กลาง
แม่นบ่ โอ้โหรัดเอาเห็นเบิ้ง คายพุ่นอ่ะเบิ้ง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 ปาดปวดกรอบแล้วอ้วนแล้ว เดี๋ยวกรอบเอาสองมือเร็ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
กรอบเอากรอบเอากรอบเอา อือครับเอา
บ่ขมบ่ขมบ่แม่นใช่ดอก
ผมเอา เอากอดีกอดีไม่ได้ไปปัดมือมันประกัดครับกอบีกอบี
จะพยายามอีกเกมนึง
นี่ครับอืมแล้วอีกโอ้โหนี่ครับคุณ ต่อเลยครับต่อเลยใส่ไปเลย กอบี นั่นแน่โอ้โหคุณไอ้หนุน
อืม
หนุนแดงหนุนแดงหน่อยโอ้ หลายครับ เลยครับผม มาขวดกินน้ำกันแซ่บๆนะครับคุณ
สองหัว โอ้โหครับ
<laughs> ครับ ไม่ไอ้นุนแดง
โอ้โคตรคุ้ม
ไอ้นุนแดงหน่อยมันกับแพงเพชรครับ
เอา
นายพาน รัดพามาครับมันเนี่ยไม่ได้มาเบิ้งน้องมาสูบน้ำใส่อ้อย ว่าหลายก็ได้พามาสั่นมันนี่ครับมันมันได้ผมเต็มเลยครับ แต่ไปขวาอยู่บ้านเลยครับมันนี่
เต็มเลย
พื้นมีบิน
เต็มมือเลยจ้ะ
พื้น
ครับ
เบิ้ง
มีบินกับพื้นมี
นายพาน
จะปูไหมพื้นมีบิน